เก่งกวิทรายงานตัวค่ะ วันนี้เราจะหยิบประเด็นฮอตมาถก ยกคู่ gadget มาเทียบในรายการ The Battle ช่วง Battle Update วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปความเป็นไปจากงาน IFA 2015 ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ Acer เปิดตัว Acer 7 Primo นะคะ สมาร์ทโฟน Windows 10 Mobile ที่พร้อมให้ใช้เป็น PC ได้ทุกที่แค่มีหน้าจอเพียงแค่เชื่อมผ่านทาง docking เท่านั้นเอง นอกจากนี้ยังมี Predator 6 สมาร์ทโฟนสำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะค่ะ เพราะว่างานนี้อัดสเปคมาจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ 6 นิ้วหน่วยประมวลผลที่แรงสุดๆนะคะถึง 10 core มีแรมให้4 GB ลำโพง 4 ตัว นอกจากนี้ยังมีระบบ Force Feedback เวลาเล่นเกมเนี่ยเครื่องจะสั่นตามค่ะทำให้ความรู้สึกเหมือนกับใช้จอยของพวกเกมคอนโซลเลยทีเดียว Motorola เปิดตัว Moto 360 Second Gen นะคะ งานนี้มา 2 ขนาดสำหรับทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย แล้วก็ยังมี 2 สไตล์ให้เลือกก็คือรุ่นธรรมดากับรุ่น Moto 360 Sport ซึ่งรุ่นหลังเนี่ยจะเน้นสำหรับคนชอบออกกำลังกาย แถมยังสามารถปรับแต่งสีตัวเรือนแล้วก็สายได้ด้วย สำหรับใครที่อยากได้นะคะ ตอนนี้สามารถจองได้แล้วผ่านทางหน้าเว็บไซต์ Motorola ของอเมริกาเขาละค่ะ ส่วนทางด้านหัวเว่ยเองก็เป็นอีกหนึ่งค่ายที่เปิดตัวสมาร์ทโฟนเครื่องแรกของโลกที่มาพร้อมกับ Force Touch ค่ะ หัวเว่ยเปิดตัว Mate S นะคะ มือถือที่มาพร้อมกับบอดี้โลหะ หน้าจอ Full HD ขนาด 5.5 นิ้ว หน่วยประมวลผล Octa-core RAM 3 GB แต่ว่าไม่ใช่ไฮไลท์ของรุ่นนี้ค่ะ ไฮไลท์ของเขาจริงๆ อยู่ที่เป็นมือถือเครื่องแรกของโลกที่มาพร้อมกับหน้าจอ Force Touch ที่สามารถวัดความหนักความเบาในการกดหน้าจอของเราได้ และนี่ก็ยังช่วยให้การซูมภาพง่ายขึ้น เพียงแค่กดหน้าจอให้หนักขึ้นเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้ยังมีที่สแกนลายนิ้วมือที่ด้านหลังของตัวเครื่องเอาไว้ใช้ในการปลดล็อก แล้วก็ควบคุมการใช้งานอื่น ๆ ได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปหรือว่าการรับสายโทรศัพท์ค่ะ มาปิดท้ายกันด้วยข่าวอัปเดตของ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวนะคะ
Apple เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่หลายชนิดในงานเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมานะคะ ทั้ง Apple TV รุ่นใหม่ที่ปรับปรุงการใช้งานมาให้ควบคุมได้ง่ายขึ้น พร้อมรองรับการเล่นเกมมากมายที่เตรียมรอให้โหลดใน App Store iPad Pro iPad ที่ขนาดหน้าจอใหญ่ถึง 12.9 นิ้ว ขายพร้อมกับ Apple Pencil แล้วก็คีย์บอร์ด ในราคาที่ขยับขึ้นไปตามขนาดหน้าจอ และที่หลาย ๆ คนรอคอยกันนะคะก็คือ Apple iPhone 6s และ iPhone 6s Plus ค่ะ ซึ่งมีนวัตกรรมใหม่อย่าง 3D Touch ที่จะมาเปลี่ยนรูปแบบการควบคุม iPhone โดยเราสามารถสั่งงานได้ผ่านทางการออกแรงกดบนหน้าจอ เช่นการแตะเบาๆเพื่อดูตัวอย่าง แล้วค่อยกดหนักๆเพื่อเข้าไปดูข้อมูลเต็มๆค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถนำไปปรับใช้กับการเล่นเกมในอนาคตได้อีกมากเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของกล้องที่ปรับเพิ่มความละเอียดมา กล้องหลังเป็น 12 ล้านพิกเซล กล้องหน้าอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล เอาใจสาวๆ กับการเซลฟี่ พร้อมกันนี้ยังมีสีชมพูมาใหม่ เปิดขายที่ราคาเท่ากับรุ่นเดิม โดยจะเตรียมเริ่มวางขายในวันที่ 25 กันยายนนี้ ส่วนรายละเอียดลึกๆ เดี๋ยวมาติดตามได้ในสัปดาห์หน้าค่ะ
อัปเดตข่าวกันไปแล้ว เดี๋ยวตอนนี้พักกันก่อนแป๊บหนึ่งช่วงหน้ากลับมาอยู่ด้วยกันต่อใน Hot Battle กับประเด็น Smart Watch ค่ะ Hot Battle มาอยู่ด้วยกันต่อนะคะกับช่วง Hot Battle ช่วงที่เราจะหยิบเอาประเด็นร้อนมาถกกัน แล้ววันนี้เก่งไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ อยู่กับพี่พัฒน์จาก droidsans ด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเก่งครับ
สวัสดีเหมือนเป็นคนญี่ปุ่นเลยทีเดียว ประเด็นของเราวันนี้นะคะที่เราจะมาพูดคุยกันก็ต่อเนื่องมาจากช่วงอัปเดตนั่นแหละ
อ่ะ
เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของสมาร์ทวอชกันไปแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะมาพูดกันต่อว่า เอ๊ะไอ้เจ้าสมาร์ทวอชที่เปิดตัวมาเนี่ย มันมีความโดดเด่นยังไงบ้าง แล้วในยุคนี้สมาร์ทวอชตอบโจทย์หรือเปล่า มันจะรอดหรือว่าจะวอดกันแน่
ในงาน IFA นะครับก็มีสมาร์ทวอชจากหลายเจ้า
ค่ะ
นอกจาก Motorola แล้วก็มี Samsung นะครับมี Sony มีพวก Project ที่เป็นสมาร์ทวอชเล็กๆด้วยนะฮะใช่ก็เลยถ้ารวมถึงช่วงปีที่แล้ว
เยอะมาก ค่ะ
มี Apple มีทั้งพวก Android Wear
ใช
แล้วก็ขยั่ บมาเป็น Apple Watch ใช่ไหมครับก็คือเขาว่าในตลาดตอนนี้เนี่ยมีสมาร์ทวอชออกมาจากแทบจะทุกแบรนด์แล้วก็ทุกค่ายมือถือใหญ่ๆออกมาแล้ว
ค่ะ ใช่แล้วจริงๆต้องบอกว่าตลาดเนี้ยบูมมาประมาณ 2 ปีแล้วนะคะ เริ่มเมื่อ 2 ปีที่แล้ว แต่พอผู้เล่นใหญ่ๆ อย่างเช่นพวก Apple หรือว่า Google กระโดดลงไปทำเนี่ย มันยิ่งทำให้ตลาดรู้สึกครึกครื้นมากขึ้นเนาะ
ถูกต้องครับแต่ว่ามันก็มีอีก2อย่างมี2เทรนด์ด้วยกันคือว่า
ค่ะ
ในกลุ่มของ Smart Watch เองเนี่ยก็จะมีสิ่งที่มาก่อนหน้ากลุ่ม Smart Watch นะครับก็คือเรื่องของพวก
ค่ะ
Activity Tracker
ก็คือสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายรักสุขภาพอยากติดตามการออกกำลังกาย
ใช่ก็อาจจะเป็น Fitness Tracker ก็เหมือนกันครับเป็นกลุ่มของคนที่แบบชอบออกกำลังกายแล้วก็ซื้อพวก
ค่ะ หรือว่า track การนอน
ใช่ถูกต้องครับ
ค่ะ
ก็จะมีหยิบมาใช้กันบ้างพวกนาฬิกาวิ่งพวกอุปกรณ์ที่ติดกับจักรยานเอาไว้นับการปั่นนับระยะทางอะไรพวกนี้ก็จะมีอุปกรณ์พวกนี้
ค่ะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าเราลองดูวันนี้หลายๆ คนจะบอกว่า Smart Watch ใช้ทำอะไรบ้าง เรามาพูดถึงข้อดีกันหน่อยดีกว่าอย่างวันนี้เก่งใส่มานะคะ เป็น Smart Watch เรือนหนึ่งของยี่ห้อหนึ่ง คือเก่งรู้สึกว่ามันดีมากตรงที่ว่าเวลาที่อย่างสมมติเก่งเข้ารายการ มีคนโทรเข้ามามือถือเก่ง เก่งเอามือถือเข้ามาไม่ได้อยู่แล้ว แต่เก่งจะแอบดูได้ว่า เอ้ย มีใครส่งอะไรเข้ามา มีส่งข้อความอะไรเข้ามา ต้องรีบอ่านหรือเปล่า ต้องรีบโทรกลับหรือเปล่า เป็นสายสำคัญหรือเปล่าแบบนี้นะคะ ซึ่งมันก็สะดวก นอกจากนี้เนี่ยยังมีความสามารถอีกหลากหลายของพวก Android Wear หรือว่า Smart Watch รุ่นอื่นๆ อย่างเช่น เวลาที่เราเปิดนำทาง ขับรถอยู่จะดูมือถือจะหยิบมือถือขึ้นมาวุ่นวายเดี๋ยวตำรวจจับอันตรายมากเลย เราก็สามารถกดนำทางเสร็จปุ๊บ นี่เลยค่ะ ให้มันเด้งเข้า Android Wear บอกทิศทางได้แบบเลี้ยวต่อเลี้ยว ไม่พลาด
ผมว่ามันดูเล็กไปหรือเปล่าครับ คือจริงๆถ้าเข้า
พี่คะคือหนูอะ
ขึ้นรถไปแล้วเดี๋ยวนะพอขึ้นรถไปแล้วใช่ไหมเวลาจะเอานำทางเนี่ยก็จะมีพวก
ค่ะ
GPS แล้วมีหน้าจอ navigation หรือคุณก็ใช้มือถือเนี่ยเสียบไว้พวก docking บนหน้าปัดคอนโซลก็ได้ แบบนี้สะดวกกว่านะครับที่แบบว่ามันต้องมาพลิกข้อมือดูพลิกข้อมือดูไม่สะดวกแน่นอน
จริงๆไม่ต้องพลิกค่ะ เพราะมันจะสั่นเตือนเลย
สั่นแล้วต้องดูไหมอ่ะ
สะดวก สั่นแล้วก็รู้แต่เราขับรถอย่างนี้อยู่แล้วไง
โอ้นะ
มันอยู่ที่หน้าเราอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งเวลาถ้าสมมติพี่พัดไม่ใช้ Android Wear อย่างเงี้ยมีคนไลน์เข้ามาพี่พัดทำไง
คือผมก็เอามือถือเสียบวางไว้มันเด้งขึ้นมามันก็จะขึ้นแค่บนหน้าจอแล้วก็แค่เหลือบไปมองหน้าจอก็ยังมองถนนอยู่ไม่ใช่พลิกแขนขึ้นมาแบบนี้ผมว่ามันอันตรายไปแล้วถ้าเกิดว่าเก่งพูดถึงเรื่องการแจ้งเตือนถูกไหมครับ
อ่า อืม ค่ะ
เวลามีคนแบบส่ง message มาส่งไลน์ส่ง
อืม
Messenger อะไรมามันจะขึ้นที่มือถือใช่ไหมเอ้ยมันจะขึ้นที่ตัว
อืม
Smart Watch ถูกไหม
Android
ฮะ
Smart Watch
อันนี้ผมมองว่ามันดูไม่สุภาพถ้าเกิดว่าตอนนั้นเก่งมี meeting อยู่คุยกับใครอยู่ก็ตาม พอถึงเวลามีแจ้งเตือนตึ๊บเก่งก็พลิกเข้ามือดูมันเหมือนตัวเองดูนาฬิกาตลอดเวลาครับมันดูไม่สุภาพดูแบบแปลกๆนะ
ทำไมจะไปแล้วหรออย่างเงี้ยหรอ
ใช่ดูแบบว่าเหมือนจะเร่งรีบจะไปไหนหรือเปล่าคนที่นั่งคุยด้วยก็อาจจะแบบว่าคุณเก่งมีธุระหรือเปล่าคะต้องรีบไปไหนหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ถ้ารีบไปเลยก็ได้นะคะ
อะไรอย่างงี้เนี่ย่
ไม่ใช <laughs> คือจะบอกว่าจริงๆเนี่ยเรื่องของการที่เราคุยกับคนอื่นอยู่ประชุมหรือนัดเจอเพื่อนเราดูนาฬิกาบ่อยๆกับเราหยิบมือถือขึ้นมาดูบ่อยๆเนี่ยเหมือนกันค่ะเสียมารยาทพอกันมันขึ้นอยู่กับกาลเทศะ
ไม่เราก็ไม่ต้องหยิบไงครับ
อ้าวแต่ว่าถ้าเกิดอย่างนั้นคุณก็ไม่ต้องดูสิคะ
เราก็ไม่ อ้าวก็ต้องมองว่าบางทีเนี่ยความรู้สึกความคุ้นเคยของนาฬิกา
อ้าว อืม
มันใกล้มือ
ค่ะ
แล้วบางทีแบบว่าพอมันสั่นนิดเดียวตึ๊ดๆคุณก็พลิกละนึกออกใช่ไหม
เราไม่เป็นนะ
อาจจะไม่รู้สึกตัวได้ไงบางคนที่แบบอาจจะไม่เคยใช้ก็แบบว่าสั่นมาก็พลิกดูสั่นมาก็พลิกดู
ไม่ เราคนที่วางมือถือไว้บนโต๊ะคว่ำหน้าเสร็จปุ๊บมือถือสั่นเฮ้ยอย่างเงี้ย มันก็เสียมารยาทไม่ต่างกันมันอยู่ที่กาลเทศะมากกว่าว่าสุดท้ายแล้วคุณอยู่ในสถานการณ์ไหนคุณจะเลือกจัดการในยังไง
อันนี้ก็ใช่ครับแต่ถ้าเกิดมองว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยสมาร์ทวอทในตลาดนะครับ
อืม ค่ะ
ปัญหาใหญ่ที่เจอเลย
นั่นก็คือ
แบตเตอรี่มันอยู่ได้แค่แบบ24 ชั่วโมง48 ชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ย
อย่างน้อยมันก็จบ1วันนะนับเวลาได้ตั้งแต่
ไม่ใช่ ถ้ามองว่า
24 ชั่วโมง
คนที่ใช้นาฬิกามาก่อนใส่นาฬิกาแบบ
อืมอืม
3 ปีเปลี่ยนถ่านทีนึงอะ
อืม
มาเจอสมาร์ทวอทคุณมาหยิบ Android Wear หยิบ Apple Watch มาใช้
ค่ะ
ตอนกลางคืนต้องถอดไปชาร์จ
อืมอืม
คือมันความรู้สึกมันไม่ใช่ครับ
ตอนกลางคืนใครใส่นาฬิกานอนอ่ะพี่พัด
แล้วถ้าเกิดลืมชาร์จพรุ่งนี้ตื่นมาหยิบเอามาใส่อ้าวไม่ติดใช้ไม่ได้จบ
ไม่แต่ว่าจริงๆเนี่ยคือเก่งมองว่ามันสมเหตุสมผลนะกับความสามารถของมันคือความสามารถของมันเนี่ยมีหลากหลายทำได้น้องๆมือถือเลยมันก็โอเคที่มันจะกินแบตหน่อยแต่ว่าสุดท้ายตอนนอนพี่พัดก็ไม่ใส่นาฬิกานอนอยู่ดีก็ถอดออกไปชาร์จไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะ
ไม่ใช่สมมติต้องมองว่าถ้าเกิดบอกว่ามันใช้แค่ความสามารถมันเยอะใช้แค่วันเดียวก็พอ
อืม
ผมว่ามันก็ยังไม่ตอบโจทย์คนที่ใส่นาฬิกาไง
เดี๋ยวนี้มันใช้ได้ 2 วัน 3 วันไปจนถึง 7 วันอย่าง Pebble Time อย่างเงี้ยอยู่ได้ 7 วัน
อันนี้ผมยกให้ Pebble Time ตัวเดียว ที่มันพัฒนาจอจนแบตได้
ตัวอื่นๆ ก็มีพวก Wellograph พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อยู่ได้หลายวัน
7 วันแบบว่า มันจะไม่ได้ดูน่าเกลียดมากไงแต่ว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้เอาจริงทุกรุ่นเนี่ย 80-90% เลย แบตไม่เกิน 2 วัน ถูกไหมถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ย
เราก็ชาร์จตอนกลางคืนไง
แล้วแอปแต่ตัวที่คุณใช้งานอ่ะมันตอบสนองจริงหรือเปล่า
จริง
ไม่ใช่เป็นกิมมิค
ไม่ใช่เป็นกิมมิค
อยู่ดีโผล่มาเด้งไลน์มาก็แค่อ่าน
นี่ไงไม่เป็นกิมมิค
จะตอบจะอะไรก็ลำบาก
นี่ไงเล่น2048ได้นะรู้ยัง
โอ้โห มือถือก็จอใหญ่กว่าจะเล่นทำไมนะครับแล้วก็เรื่องการตอบพวกสมาร์ทวอทช์แบบเนี้ย
ดีงาม ค่ะ
บางคนบอกว่าก็พูดตอบได้ไงก็พูดกลับไปเลยแบบนู่นนั่นนี่
ตอบได้ เวลาขับรถอยู่เพื่อนไลน์มาอย่างเงี้ยเอ้ยเราแวบไปดูเอ้ยเร่งด่วนเรื่องนี้ต้องตอบสมมติเป็นเรื่องงานอย่างเงี้ยค่ะเราก็ส่งเสียงพูดไปมันก็ส่งไปให้เพื่อนได้เลยไม่ต้องนั่งพิมพ์ปลอดภัยตำรวจไม่จับถูกกฎหมายด้วย
มันก็ไม่ใช่กรณีที่ว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้ว ยุ่งกับมือถือไม่พอต้องมายุ่งกับไอ้พวกสมาร์ทวอทช์อีก
ก็ไม่ต้องยุ่งกับมือถือไงแล้วสมาร์ทวอช
ชาร์จแบต 2-3 รอบ
เราก็ไม่ได้จับไม่ได้อะไรระหว่างขับรถมันก็ไม่ได้อันตรายไม่ได้พิมพ์
อ้าวไม่ใช่ถึงเวลาจริงพอถึงเวลาต้องคุยงานกันยาวๆอะครับสุดท้ายเนี่ยมันก็คงไม่ใช่มานั่งตอบกันทางสมาร์ทวอทช์อยู่แล้ว
คือ พี่เชื่อเก่งอย่างหนึ่งถ้าคนที่เขาเท็กซ์มาไม่โทรมานะแปลว่าไม่ใช่เรื่องด่วน ถ้าไม่ใช่เรื่องด่วนเราส่งกลับไปบอกว่าขับรถอยู่เขารอได้
อันนี้ไม่เชื่ออันนี้ไม่เชื่อ
แต่ถ้าเกิดเรื่องด่วนเขาโทรมาเราก็รับได้อยู่ดีถูกไหมคะ
ตอนนี้เรื่องด่วนครับดูเลยทุกคน ด่วนไม่ด่วนไลน์อย่างเดียว ส่งไลน์มาคือด่วนไม่ด่วนก็ไลน์มาไลน์มาแล้วไม่ตอบไม่อ่านก็บ่นอีก
นี่เดี๋ยว
คือถ้าด่วนก็โทรมาดิโทรมา
นี่เจอปัญหาครอบครัวมาใช่ไหมใจเย็นนะใจเย็น
ไม่อันนี้คือเรื่องจริงเลยคือถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยตอนนี้คนแทบจะไม่โทรแล้วก็ไลน์มา message มา Messenger มาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ยังไงก็แล้วแต่พอสมาร์ทวอชออกมาหลายๆรุ่นเข้ายอดขายนาฬิกาธรรมดาก็ตกนะ
โอ้มันแค่แป๊บเดียวเอาจริงสมาร์ทวอทช์พอมาซื้อมาใช้งานใช่ไหมครับสิ่งหนึ่งที่มันต่างจากนาฬิกาทั่วไปที่คนใช้งานกันคือราคาร่วงลงร่วงลงร่วงลง
คือ
นาฬิกาพวกคอลเลกชันพวกสวยๆหรูๆเนี่ยเวลาเขาซื้อมาเก็บเป็นชุดหรือว่าเก็บใส่ไว้เนี่ยมีคอลเลกชัน limited edition มาพวกนี้ราคามันจะพุ่งขึ้น
แต่พี่ต้องมองอย่างนี้ค่ะว่าของที่เป็นเทคโนโลยีไม่ว่าอะไรเนี่ยราคามันก็ลงอยู่แล้วแต่นั่นหมายความว่าคนที่ต้องการจะเข้าถึงมันเนี่ยจะสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นด้วยมันเป็นประโยชน์สองด้านซึ่งถ้าเก่งมองเนี่ยมันนวัตกรรมของมันอ่ะมันทำอะไรได้มากกว่านาฬิกาธรรมดาเยอะอ่ะมันช่วยถ่ายรูปก็ได้เป็นชัตปุ่มชัตเตอร์ก็ได้เพราะฉะนั้นเก่งว่าราคามันก็สมเหตุสมผลในตัวของมันเอง
ใช่แต่ผมไม่มองว่ามันยังไม่อยู่ในจุดที่ทุกคนต้องซื้อมาใช้นะครับคือถ้ามองว่าตอนนี้ Smart Watch เนี่ยถึงเวลารุ่งของมันหรือยัง บอกว่ายัง
มันจะรอดไหม
รอดไหม อาจจะแค่แบบพอรอดเพราะว่าหลายๆค่ายก็ผลักดัน Apple Samsung HTC Sony นี่คือใครก็ขนมาทำ Smart Watch เพื่อจะขาย ใช่ไหมแต่กลับเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่ผมสนใจมากกว่าคือฝั่งของพวก Fitness Tracker หรือ Activity Tracker พวกนี้นะครับคือผมคิดว่ากลุ่มพวกนี้จะตายเพราะว่า
ค่ะ
Smart Watch มาขี่ แต่ทำไปทำมากลายเป็นว่าไอ้กลุ่มเนี้ย กลับมีชีวิตรอดเพราะการมาของ Smart Watch
เก่งมองกลับกันนิดนึงนะ คือในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ย เดี๋ยวนี้มันอยู่ได้นานขึ้นแล้วสำหรับ Smart Watch ต่อไปมันคงมีการพัฒนาให้อยู่ได้นานขึ้นกว่านี้ ในขณะเดียวกัน Fitness Tracker ตอนนี้มาแรง เพราะว่ากระแสคนรักสุขภาพ แต่ถ้าวันหนึ่งที่ยุคของ Internet of Things มันมา Fitness Tracker อาจจะถูกเอาไปรวมกับ Smart Watch แล้วก็กลายเป็นอุปกรณ์ที่เข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นช่วยในเรื่องของ Smart Home Smart Car รวมไปถึงเรื่องของการจ่ายเงินต่างๆ แบบที่ใช้แค่นาฬิกา Smart Watch โดยไม่ต้องหยิบมือถือ ไม่ต้องยุ่งยากควานหาอะไรก็ได้
แต่ผมก็มองว่า Smart Watch มันจะกลับมารุ่งได้ก็ต่อเมื่อแบตเตอรี่มันมีมากกว่าแค่ 2-3 วันอะไรอย่างเงี้ยคืออยู่ได้มาประมาณอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์เนี่ยจะ
ค่ะ
work หน่อยนะฮะ
ค่ะ ยังไงก็ต้องฝากผู้พัฒนาไว้ด้วยนะคะ นี่ก็คือแง่มุมที่เราเอามาแลกเปลี่ยนกันในช่วงนี้กับ Hot Battle แต่ตอนนี้เดี๋ยวไปพักกันก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ ช่วงหน้า Cool Battle ยังมีเรื่องของสมาร์ทโฟนเน้นงานเซลฟี่มาพร้อมกับแฟลชกล้องหน้าค่ะ